ไม่มีโก้ <laughs> ตีอย่างเดียวไม่มีโก้ เฮ้ยเสาขาวอยู่นี่ ร่วงไวจัง เอาไปหนึ่งดอก เอาล่วงดิอย่างนี้ก็ล่วงดิ เฮ้ย ของจริงว่ะ <laughs> เฮ้ยคานไปไหนวะคานเร็วจังวะ เฮ้ย นี่มีคนปั่นอยู่แถวนี้นะ เสาขาวไว้ก่อน ไหนอะ เฮ้ย แม่สาวน้อย มาแล้วจ้า วิ่งหน้าตั้ง <laughs> นี่อยู่ข้างหลังนี่ไม่ได้ยินเสียงก็เอ้า โอ้ยตายยากเลยเหรอไม่เป็นไร ไว้ก่อน เดี๋ยวเราไม่อยากซ้ำเขาให้เขาไปตั้งหลักก่อน วิ่งไปขอบแมปนู่น เขาไปตั้งหลักมั้ง มีคนมามีคนมา นี่ <laughs> ตัวถอนเสาอะ <laughs> นี่มาแล้วจ้า ตายยาก ตายยาก โหดเหมือนกันนะเนี่ยขนาดไม่เล่นผีไม่เป็นนะเนี่ย เฮ้ยมีไฟชงไฟฉายนะ แน่มีส่งไฟฉายตามตูดไฟเฟยไม่ปั่น อ้าวได้ยินเสียงร้องอยู่ไหนเนี่ย ไม่หิวไม่อะไรด้วยพี่มาแล้วจ้า เอาตรงนี้ไม่มีที่เล่นนะเพื่อน ยัง5เครื่องอยู่เลย อ้าว แจกจ่ายความเจ็บปวด ตันในทางตัน เอ้าไอ้ผายทางตัน หาเสาไม่เจอ อยู่ไหนจ๊ะ ปั่นไฟเครื่องนี้เปล่า ไม่ปั่น มาช่วยกันอยู่นะ เนี่ย อันนี้ปั่นระเบิดเอาคนนี้มั่งปล่อยคนนั้นไปให้พักผ่อนมั่ง ไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งไงก็โดน เนี่ย เฮ้ย ตายยักษ์ใส่เลยวะ เฮ้ย <laughs> ตรงนี้เขาห้ามเล่น ตายหรือเปล่าเฮ้ยคนนี้โดนแขวนหรือยัง ยัง น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ว่าน่าอยู่เครื่องนู้นนะ ไม่มีเลยว่ะ
ฮัลโหลมาแล้ว
เออ
จบยัง
ยัง เซอร์บอกว่ายังปั่นไฟไม่ได้เลยว่ะ
มาเล่นคนเหรอ
เล่นไอ้นี่ เล่นไอ้ เล่นอะไรนะ
เล่นผีหรือเล่นคน
ผี ผีโหดอ่ะเฮ้ยตายยากเลยเหรอ โอ้โห
เอาเวทเหรอ
ไม่ใช่ ดึลเลด เอาเฟส2ไว้ก่อนนะ
เป็นคนขายไอติม
เออผีไอติมมันมี quest อยู่ไงก็เลยเล่นตัวนี้ก่อน เอา เงียบเซอร์ยังปั่นไว้ได้สักเครื่องเลยว่ะ ตอนแรกเอาไอตีของตกมาเห็นถือไฟฉาย เห็นเอาไฟฉายกันมาเยอะแยะเลย เฮ้ยเนี่ยโดนนะตัวนี้โดนยังไงก็โดนดูฟังเสียง ปังปังแล้วก็ เฮ้ยไม่โดน มีสองคนมีสองคน เอ้าเพื่อนทำไมตายอ่ะ
<laughs>
<laughs> มีสองคนไอ้นี่ก็ มันเอาจนได้เว้ย มันปั่นจนได้วะ เอาไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ตายแล้ว เฟิงหมินเฟส2เฟสหนึ่งเฟสหนึ่งก็ตายมั้ง บัตรลัดขึ้น ได้วะเครื่องหนึ่งวะได้เครื่องหนึ่งวะ
เดี๋ยว
ไอ้คนนี้ตายนะเฟิงหมินนะ ไปอยู่ตรงไหนจ๊ะ น่าจะปั่นอยู่ฝั่งนี้แหละ
โหเล่นผีจัดแอดออนแดงไปเลยเด้อ
ฮะ เอาก็ต้องไอ้นี่ดิไอตอนแดงไม่มีเสียงกระดิ่งเอง
เอาโหดเกิน
โอ้ยฆาตกรเดินดิน เอาอยู่นี่วะ เฮ้ยโหจะกระทืบเครื่องไอ้ห่าเอ้ย เราค่อยๆฆ่าเราไม่ต้องรีบหรอก เขาเล่นไม่ค่อยเก่งเราก็นั่น
อืม
นั่งทำอะไรวะเนี่ย
อะไรอะไรนะ
เนี่ย เนียนมากเลยอ่ะฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยดีตายรู้สึกว่าจะตายหรือเปล่าคนนี้ น่าจะม่องนะ
ไม่เคาะไอติมใส่มันหน่อยวะ
มันไม่มีเสียงกระดิ่งไง
อ๋อ
เออเอาไอ้นี่มา โน่นโน่นอยู่โน่นอยู่โน่น ปั่นระเบิดอีก ฟังเสียงก่อนเนี่ยได้ยินไหม <laughs> เอากระทืบก่อนเราค่อยๆฆ่า เราไม่ใช่เป็นพวกฆาตกรที่ว่า จะต้องไอ้นี่จะต้องฆ่าให้ตายให้หมด ให้เขาได้แต้มมั่ง ไปไหนวะ แม่ออกไปขวาหูฟังพี่ดีนะหนู
นะโปรโมทหูฟังว่ะสปอนเซอร์หูฟังต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย
เออ ไปไหนแล้ววะ <laughs> ไปนู่นระเบิด ว่าเนียนแล้วล่ะต้องเนียนแล้วล่ะ ชั่วโมงเนี้ยมีคนนี้อีก นี่ก็นั่งยืนปั่นอยู่นะ เอ้ยดูมันปั่นแบบไอ้นี่เลยอ่ะ มันปั่นแบบไม่มีอีโก้เลยอ่ะ ไอ้ห่า เอ้ยดีมาเว้ยดีวิ่งมาเว้ยดีวิ่งมาเว้ย ปล่อยเขารอดไปนะ
ไม่ฆ่าแล้วมาเล่นโอ้ยฆ่า
เนี่ยก็พี่ไม่เหมาะกับฆาตกรไงกูถึงไม่เล่นฆาตกรไงที่เล่นสงสารก็เขาเล่นไม่เก่งอ่ะมึงไอ้ห่าเอ้ยมึงเล่นตายเขาก็ไม่อยากเล่นนะดิ
โอ้พี่จะรอให้มันเล่นปั่นเสร็จตั้งสี่เครื่องโอ้
เอองั้นกูออกเลยก็ได้ ออกเลยนะ
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นผีชักปัก
ไม่สงสารมันเขาเล่นไม่เก่งไงห่าเอ้ย กูถึงไม่เหมาะกับเล่นผีไงเล่น Nurse กูก็ปล่อยรอดไอ้เหี้ยปั่นล้มสี่แล้วนะบางทีเขาปั่นไม่ได้สักเครื่องอ่ะ เอ้ยบางทีเราก็สงสารเขาไง เอ้ยเหมือนเราอ่ะบางทีเขาก็หัวร้อนไอ้เหี้ยเอ้ยกูมาคนเดียวเงี้ยกูอะไรเงี้ยเหมือนเราอ่ะ อารมณ์เดียวกันอ่ะใจเขาใจเราไอ้เหี้ยแต่เล่นเซิร์ฟก็ต้องโหดอ่ะนะ ไม่เล่น killer อ่ะ แต่เราเป็นคนชอบสงสารเขาไง <laughs> ไม่ฆ่าไป ไป ไป <laughs> ไม่ไปกูฆ่าตายเลยนะ คานออกไป เสียเวลาจะไปเล่นเกมจะไปเล่นเออละ เอาไอ้นั่นออกไปแล้วเลยนี่คนเดียว จบ ฆาตกรโหด บอกฆาตกรสุดโหด มาแล้ว